ห้า อาหารสุดโหดที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่ลง ในคลิปนี้นะครับ หมอแบงค์จะมาเปิดเผย list ห้า อาหารครับ ที่คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าทำให้เขาผอมครับ แต่จริงๆแล้วทำให้คุณอ้วนมากขึ้นด้วยครับ และในท้ายคลิปนะครับ ถ้าหากว่าคุณฟังจบเนี่ย หมอแบงค์จะแนะนำอาหารที่ใช้ทดแทน ห้า อาหารเนี้ย เมื่อคุณกินอันนี้แทนปุ๊บ คุณจะผอมลงทันทีเลยครับ ก่อนอื่นเลยหากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง Facebook นะครับ สามารถกดติดตามได้ทางวิธีการนี้ครับ หากใครชมคลิปหมอแบงค์ผ่านทาง YouTube สามารถกดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่อาหารอันแรกกันเลยดีกว่าครับ คนทุกคนเนี่ยจะคิดว่าอันเนี้ยทำให้ผอมครับ แต่จริงๆอ้วนมากขึ้นครับ คืออะไร อันนี้คือ น้ำผลไม้กล่องนั่นเองครับ โอ้โหนะ น้ำผลไม้กล่องเนี่ย หมอแบงค์ทำไมมันถึงทำให้เราอ้วนล่ะ ผลไม้ไม่ใช่ดีกับสุขภาพหรอ นะ ผลไม้เป็นอาหารธรรมชาติไม่ใช่หรอ หมอแบงค์ต้องบอกทุกคนแบบนี้ครับ น้ำผลไม้กล่องเนี่ยกับผลไม้ที่เป็นลูกๆเนี่ยให้ผลลัพธ์ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจผิดครับ เวลากินน้ำผลไม้กล่องเนี่ยแล้วอ้วนขึ้น เขาจะโทษอะไรครับ เขาโทษผลไม้ จริงๆแล้วอ่ะเขาต้องโทษน้ำตาลทรายครับ น้ำตาลสังเคราะห์นั่นเองครับ อันนี้หมอแบงค์พูดไปแล้วนะครับ ในคลิปวิธีผอมด้วยผลไม้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่คนไม่รู้นะ ผลไม้เนี่ยทำให้คุณผอม ฟังหมอแบงค์ย้ำๆไว้นะครับ แต่น้ำตาลทราย น้ำตาลฟรุกโตสที่เป็นน้ำเชื่อมเนี่ยทำให้คุณอ้วนขึ้นครับ อันนี้เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ หมอแบงค์เอามาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ยี่ห้อหนึ่ง สังเกตนะครับ น้ำตาล ยี่สิบเอ็ด กรัมครับ ในขณะที่ใยอาหารศูนย์ครับ การที่คุณกินอันนี้เข้าไปปุ๊บ เหมือนคุณตักน้ำตาลทรายเข้าปากอ่ะ ห้า ช้อนชาเลยนะครับ อันนี้อันตรายมาก แล้วก็ทำให้คุณเกิดไขมันพอกตับ ทำให้เกิดโรคเบาหวานและโรคอ้วนมากขึ้นครับ มาถึงอาหาร เมนูที่สองครับ คือ นมเปรี้ยวนั่นเองครับ โอ้โห หมอแบงค์ นมเปรี้ยวเนี่ยไม่ได้ทำให้เราถ่ายท้องดีขึ้นหรอ อ่า เรากินนมเปรี้ยวแล้วถ่ายท้องดีขึ้น หมอแบงค์บอกแบบนี้เลยครับ นมเปรี้ยวเนี่ยลักษณะหรือว่าสูตรของอาหารเนี่ยจะคล้ายๆกับน้ำผลไม้กล่องเลยครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันคล้ายกันยังไง สังเกตนะครับ น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัมครับ ในขณะที่ใยอาหาร ศูนย์ กรัม งั้นแปลว่าอันนี้คือเหมือนคุณตักน้ำตาลทรายเหมือนเดิมครับเข้าปาก ห้า ช้อนชาเลยนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมทำให้เราอ้วนมากขึ้นแล้วก็ไขมันพอกตับเป็นเบาหวานครับอย่าคิดว่านมเปรี้ยวเนี่ยดีกับสุขภาพนะครับนมเปรี้ยวมีส่วนประกอบของน้ำตาลทรายครับและทำจากนมวัวด้วยครับเพราะฉะนั้นไม่ดีกับสุขภาพเลยครับผมถ้าหลีกเลี่ยงได้นี่ผอมเลยนะครับมาถึงเมนูที่สามครับที่ทำให้คุณอ้วนขึ้นแต่คนทั่วไปเข้าใจว่าผอมลงคืออะไรรู้ไหมครับ โยเกิร์ตนั่นเองครับผมท่านผู้ชม <laughs> หมอแบงค์แล้วชีวิตนี้จะกินอะไรได้บ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับโยเกิร์ตเนี่ยหนึ่งถ้วยนะก็ผลิตมาจากนมวัวเช่นเดียวกันครับ โยเกิร์ตในถ้วยนี้นะครับมีน้ำตาลทรายเห็นไหมเขาเขียน sugar สิบเก้า กรัมอีกแล้วประมาณห้าช้อนชานะครับไฟเบอร์เท่าไหร่ครับ หนึ่ง กรัมนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนมากขึ้นนะครับหรือมาดูอีกแบรนด์หนึ่งก็ได้ครับอีกแบรนด์หนึ่งเนี่ยน้ำตาลเห็นไหมครับ มีนะแต่น้ำตาลแต่ไม่มีใยอาหารเลยครับแบบนี้เสียสุขภาพครับผมเพราะฉะนั้นน้ำตาลทรายครับที่ใส่เข้ามานะครับน้ำตาลฟรุกโตสที่สังเคราะห์นะครับทำให้คุณอ้วนมากขึ้นครับผมอ่านะผ่านไปสามเมนูแล้วเป็นไงบ้างครับเมนูที่สี่ครับ ทำให้คุณอ้วนมากขึ้น แต่ คนทั่วไปเข้าใจว่าผอมลงนะครับเมนูนี้คือ เครื่องดื่มชูกำลังครับผมไม่น่าเชื่อนะเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเขาโฆษณาว่ามีวิตามินนู้นวิตามินนี้บำรุงสุขภาพแต่เวลาที่คนกินเครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปเนี่ยเขารู้สึกยังไงครับเฮ้ยรู้สึกมีแรงขึ้นมาทันทีเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะน้ำตาลทรายเหมือนเดิมครับผมอ่าเรามาดูของแบรนด์นี้นะครับอันนี้เห็นไหมน้ำตาลทราย ยี่สิบเจ็ด กรัมครับเปรียบเสมือนคุณตักน้ำตาลทรายเนี่ยเข้าปากไปประมาณเจ็ดช้อนชาเลยครับอันนี้เครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองครับอันตรายมากๆนะก็โหถ้าเกิดหลีกเลี่ยงพวกนี้ได้เนี่ยก็จะลดน้ำหนักลงได้เร็วมากๆครับก่อนที่เราจะไปถึงเมนูสุดท้ายนะครับที่ทำให้เราอ้วนและเมนูแนะนำที่หมอแบงค์จะแนะนำท้ายคลิปนะครับหมอแบงค์อยากจะรู้ครับว่าคนที่ฟังคลิปหมอแบงค์อยู่เนี่ยใครเคยทานอาหารกลุ่มนี้บ้างครับแล้วคิดว่ามันดีกับสุขภาพลองคอมเมนต์บอกหมอใต้คลิปนิดนึงนะครับเรามาสู่เมนูสุดท้ายครับสุดโหดเลยครับที่ทำให้คุณอ้วนมากขึ้นนั่นคือเมนูกล้วยแขกนั่นเองครับโอ้โห นะครับหลายๆคนชอบใช่ไหมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวหมอแบงค์จะแนะนำว่าจะกินอะไรดีนะครับตอนท้ายคลิปนะครับกล้วยแขกเนี่ย ทำไมถึงทำให้เราอ้วนนะ เราลองมาดูกันดีกว่า สมมุติแม่ค้าเนี่ยเขาทำ ทำกล้วยแขกจากกล้วยน้ำว้านะครับ กล้วยน้ำว้าเนี่ยหนึ่งผลให้พลังงานประมาณ หกสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นครับ แต่เวลาเราเอาไปทำกล้วยทอดเนี่ยเราทำไงบ้างครับ เราแบ่งกล้วยน้ำว้าเนี่ยเป็น สาม ท่อน ก็คือสับสับเห็นไหมครับ แล้วไปชุบแป้งครับ แล้วทอดลงในน้ำมันครับ ทำให้ใน หนึ่ง ชิ้นของกล้วยทอดเนี่ยกลายเป็นพลังงาน ห้าสิบ แคลอรี่ครับ จากกล้วย หนึ่ง ลูกเนี่ยหกสิบ แคลอรี่ กลายเป็นกล้วย หนึ่ง ลูก หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ คุณสังเกตไหมครับว่าอะไรเป็นผู้ร้ายที่ทำให้เราอ้วน น้ำมันนั่นเองครับ น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆครับ แต่คนทั่วไปที่ไม่เข้าใจครับ เขาจะไปโทษ กล้วยครับ จริงๆแล้วกล้วยเนี่ยทำให้คุณผอมลงนะ แต่เวลาคุณกินกล้วยทอดแล้วอ้วนขึ้น ห้ามโทษกล้วยครับ ต้องโทษน้ำมันครับผม เพราะน้ำมันแคลอรี่สูงมากๆครับ สุดท้ายนะครับ หมอแบงค์จะแนะนำว่าคุณควรจะเปลี่ยน ห้า กลุ่มนี้เป็นอะไรดีนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นอันนี้ปุ๊บเนี่ย คุณผอมลงได้ทันทีเลยครับ ฟังหมอแบงค์ดีๆนะ หากใครเคยกิน ห้า เมนูนี้ครับ ให้เปลี่ยนเป็น ผลไม้ครับ แล้วคุณจะผอมลงทันทีครับ อยู่กับผมหมอแบงค์ ด็อกเตอร์แบงค์ food doctor